เปิดตัวกันไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะสำหรับซีรีส์สุดฮิตอย่าง Squid Game Season 2 นะซึ่งก็เปิดสตรีมมิ่งไปแล้วเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2567 นะคะซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของ Squid Game นะคะแฟนๆ ทั่วโลกต่างก็คาดหวังมากๆนะคะรวมถึงทาง Netflix เองเนี่ยก็มีการทุ่มทุนสร้างซีรีส์เรื่องนี้ไปแบบมหาศาลทีเดียวนะคะแล้วแม้กระทั่งงบประมาณของการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้เนี่ยก็ทุ่มทุนไปไม่น้อยนะคะโดยอีเวนต์ประชาสัมพันธ์ซีรีส์ Squid Game Season 2 นั้นได้จัดขึ้นทั่วทุกมุมโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นในเกาหลีเองนะคะประเทศในยุโรปอย่างอิตาลีฝรั่งเศสออสเตรเลียอเมริกาประเทศในแถบเอเชียก็อย่างเช่นอินโดนีเซียแล้วก็ไทยนะก็ต้องบอกว่าของประเทศไทยเนี่ยสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆทั่วโลกรวมถึงนักท่องเที่ยวไปไม่น้อยนะคะซึ่งการที่ Netflix เองจัดแคมเปญการตลาดครั้งใหญ่ในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังทั่วโลกเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับภาพยนตร์ยอดนิยมนะคะระดับโลกอย่าง Stranger Things นะคะแล้วก็ Bridgerton นะคะโดยมีน้องยองฮีนะคะหรือที่คนไทยเนี่ยจะเรียกว่าน้องโกโกวาทำหน้าที่เป็นมาสคอตของ Squid Game นะคะพูดถึงอีเวนต์พิเศษโปรโมทการกลับมาของ Squid Game Season 2 นะคะเป็นอีเวนท์ที่ไม่ได้สร้างความฮือฮาแค่แฟนๆชาวไทยเท่านั้นแต่ยังสร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งโลกนะคะกับหุ่นน้องยองฮีหรือว่าโกโกวาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะที่สร้างสรรค์โดยฝีมือคนไทยแท้ๆนะคะเปิดตัวตั้งตระหง่านอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะแล้วก็เคลื่อนผ่านไปยังจุดแลนด์มาร์คและสถานที่สำคัญที่อยู่สองฝั่งน่านน้ำนะคะแถมน้องเนี่ยยังแอ่นตัวหลบสะพานได้ด้วยนะคะพร้อมเหล่าผู้คุมหน้ากากสามเหลี่ยมชุดสีชมพูนะคะที่นักท่องเที่ยวต่างก็เดินทางไปชมความยิ่งใหญ่กันแน่นขนาดที่ท่าเรือไอคอนสยามเลยทีเดียวเขาบอกว่าแฟนๆเนี่ยแห่กันเข้าวัดอรุณค่ะคุณผู้ชมจนพระภิกษุสงฆ์ที่วัดต่างก็งงนะคะว่าทำไมคนเนี่ยมาที่วัดกันเยอะขนาดนี้แต่จริงๆแล้วมาดูหุ่นน้องยองฮีนั่นแหละค่ะซึ่งอีเวนต์ใหญ่นี้นะคะไม่ใช่จู่ๆก็จัดได้นะคุณผู้ชมโดยทีมงานนะคะก็ได้รับความร่วมมือและความอนุเคราะห์จากทางกระทรวงคมนาคมนะคะแล้วก็กรมเจ้าท่านะจากความยิ่งใหญ่ของอีเวนต์และแนวคิดของการโปรโมทที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยทีมงานได้รับเสียงชื่นชมนะคะแล้วก็ได้ยกนิ้วให้กับการโปรโมทของไทยจริงๆ เพราะว่าไม่ใช่แค่ซีรีส์ Squid Game เท่านั้นที่ได้แสงสปอตไลท์ค่ะคุณผู้ชมคะแต่การท่องเที่ยวของประเทศไทยก็ได้รับแสงสปอตไลท์ไม่แพ้กันและการที่น้องยองฮีเนี่ยเคลื่อนผ่านสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของไทยแฟนๆก็บอกว่ามันให้ความรู้สึกที่แบบ exotic แล้วก็ขนลุกมากๆนะคะก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวไทยไปในตัวนะคะในแบบที่ไทยเราเนี่ยอาจจะได้กำไรมากกว่าซีรีส์ Squid Game เสียด้วยซ้ำนะคะก็ต้องยกนิ้วให้กับทีมงานไทยจริงๆนะคะเพราะว่าพวกคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ทำถึงนะแต่ว่าทำเกินไปเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ